อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วิธีละหมาดสุนัตก่อนและหลังละหมาดฟัรดูนะครับ เราก็จะยกตัวอย่างสุนัตก่อนละหมาดฟัรดูซุฮรีก็แล้วกันนะครับ ถ้าก่อนก็คือ أصلي سنة الظهر ركعتين قبلية لله تعالى ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตก่อนฟัรดูซุฮรีสองรอกอัตเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับ ส่วนสุเราะห์นะ หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วนะครับ สุเราะห์เราจะอ่านสุเราะห์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบนะครับ ส่วนคำกล่าวสุนัต ละหมาดสุนัตหลังซุฮรีนะครับ أصلي سنة الظهر ركعتين بعدية لله تعالى ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตหลังละหมาดฟัรดูซุฮรีสองรอกอัตเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับ ก็หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วนะครับ สุเราะห์เราก็อ่านสุเราะห์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกหรือว่าเราจะชอบสุเราะห์ไหนนะครับ ก็หลังจากนั้นครบเราก็ให้สลามนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ง่ายๆ ในเรื่องของการวิธีละหมาดสุนัตก่อนฟัรดูซุฮรีหรือว่าหลังฟัรดูซุฮรีนะครับ ก็وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.